กราบสบายดีเนาะเช่นเคยเนาะ ก็มาเจอกับบ่าวหลาเนาะ วันนี้บ่าวก็มีงานหน่อยๆเนาะ อ่ามาซ่อมอ่าโทรทัศน์เนาะภาษาบ้านเฮา เอิ้นก็ ทีวีเนาะรุ่นยี่ห้ออ่า LG เนาะ สร้างเพิ่นว่าอันเจ้าลูกค้าเพิ่นว่าผ่านมือสร้างมาแล้วสร้างเพิ่นเฮ็ดมาแล้วเบิ่งได้เนาะแต่แต่นำเวียดเนาะ เบิ่งได้แล้วก็ เบิ่งได้มาฮอดเรือนแล้วเบิ่งบ่ได้เนาะเพิ่นก็เลยย่อมาพี้เนาะเพิ่นใส่รถ จักรมาเนาะ แป้งแล้วเบิ่งได้เนาะแล้วก็ แล้วมันก็เบิ่งบ่ได้อ่ามาฮอดเรือนแล้วก็เปิดเบิ่งแล้วภาพบ่ออกเนาะ แล้วก็ไฟคือบ่เข้าเนาะเพิ่นว่าเนาะเข้าไปแล้วก็เด้งคืนเข้าไปแล้วก็ตัดคืนเนาะมันบ่สแตนด์บายให้เนาะ แล้วบ่าวก็มาตรวจมันคือมากวดมาเช็กเบิ่งนำกันเลยเนาะ อ่า ก็สังเกตก็บ่มีหยังหลายเนาะพวกนี้เนาะ หลังจากบ่าวมาออกมาเนาะบ่าวก็มาเจอแบบนี้เนาะจะว่าเพิ่นใส่โตโตใหญ่เนาะ ปากห่อเนาะ ใส่ตัวใหญ่แล้วเพิ่นบ่ได้ขาตัวนี้นี่ ขาตัวนี้ ขาตัวนี้นี่ ขาฮัดซิงของมันนี่ ตัวระบายความร้อนมันนี่ มันบ่ได้จับใส่กับบอร์ดนี่เนาะ มันแต่เอาสามขานี่ลอยตั้งไว้เทิงซิเนาะบัดขี่รถมามันสะเทือนเนาะมันแกงเนาะ หั้นเดะมันร้าวเห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ ตัวมันกัวออกจากกันเนาะ นี่เนาะ กัวออกจากกันแล้วมันบ่สัมผัสกับเท่านี้ ลายปิ้นมันขาดว่าง่ายๆซะ แล้วมันก็บ่ทำงานเนาะ ตัวใหญ่เนาะตัวน้อยมันจะพอดีกันเนาะมันจะบ่ยาวลงมาพี่เนาะ แต่บ่าวมาจ่อหูเอาดอกสวรรค์จ่อหูนี่เนาะบ่าวจะยับโตนี่ขึ้นมาเนาะ ยับ ขึ้นมาใส่ใบนี้เนาะเพื่อว่าเราจะเอาตัวนี้ขาตัวนี้แดกลงนี่ ให้มันจอดใส่นำกันเลยเนาะ มันจั่งสิ โอเคเนาะเอามาใส่นำกันเลย บ่าวสิหมางก่อนเนาะ บ่าวซี้ข้างแน่เนาะ จัดมันเที่ยงๆเนาะ แน่นนิดนึง แล้วจะมาซุบเขานี่ก็ขาดึงขึ้นมานำเนาะ เพื่อ อ้าว ใส่บ่ถนัดปานใดเนาะ ใส่ทางนี้มันจึงเห็นหูมัน ว่ากันไปนี่บ่เห็นหูนี่มันบ่อยากคักแล้วเว้ย บ่าวก็บ่ได้กวดเบิ่งบ่หลายเนาะ หลังจากบ่าวใส่เด้เนาะ เรียบร้อยนี่เห็นบ่ จากบ่าวใส่เนี่ย ตัวนี้ก็จับได้เนาะ เราก็จอดใส่นำกันเลยเนาะตัวนี้เนาะ นี่ มันจังสิครึ่งกันเนาะ มันจังสิบ่ แกงกงงเลงหั้นนะ มันจังบ่อันนั้นออก บ่าวก็สิบ่กี้เนาะบ่สิจอดเนาะ ยังบ่ผิดทอสังเกต เราสังเกตเบิ่งดีๆเนาะ เรื่องโทรทัศน์ว่าเราเปิดดนหลายแล้วมันกลัวมันล้าบ่ ตะกั่วมันกลัวมันล้าวเนาะ เราก็บ่กีใหม่ ขาเพิ่นยาวหลายก็ ตัดออกหน่อยหนึ่งเนาะ ตัดออก จอดเนาะ ตัวมันเองเป็นตัวน้อยๆเนาะ ประมาณนั้นมัน อันนี้มันจะใหญ่ ตัวนี้มันยาวเนี่ยก็พับตรงนี้เลยเนาะ เห็นบ่พี่น้อง พับตรงนี้เลย พับตรงนี้เลย แล้วก็จอด เพื่อความ ชัดเจนเนาะ ความมั่นใจเราเองเนาะ แต่บ่าวก็เบิ่งเนาะ บ่าวก็เบิ่งตัวนี้บ่าวจูดออกเลยเนาะ เป็นสีกันเนาะ จัก เป็นสีตัวเขียวๆนี่เนาะ แตกเนาะ เบอร์ใดก็ บ่าวบ่วนกับเบอร์ดอก <laughs> บ่สู้เบิ่งเนาะ เห็นมันแตกสิแล้วบ่ไล่วงจรเนาะ มันกินไฟลบ เบื้อง เบื้องนี้เนาะ ไฟลบเบื้องนี้กับยองกลับมาไฟลบเบื้องนี้เนาะ กาวร้อนกาวเย็นเนาะ เบื้องนี้กาวร้อนเนาะ เบื้องนี้กาวเย็นเนาะ มันยวงมาใส่กันเนาะ มันจะจับกันแบบนี้เนาะ ขวมมาเลยเนาะ ไปได้บ่จักเนาะ บ่าวก็บ่ค่อยจะเฮียนมีแต่ ใส่ความแบบ เคยเฮ็ดเคยมาเนาะ นี่บ่าหามาก็ตัวน้อยๆส่ำกันก็สร้างมัน แต่ว่าอยู่ใน LG กันเนาะ แต่ว่าก็บ่ได้ว่าเอาเครื่องใหม่มาใส่ดอกก็แกะในเครื่องเก่ามาใส่เนาะ แล้วเข้าไปเนาะ คือเก่าว่าง่ายๆซะ เพื่อความเรียบร้อยเนาะ จอดเนาะ พี่น้องเห็นบ่บ่าวจอด บ่าวก็เหน็บใส่ขี้แห่เหมือนเดิมแหละ บ่บ่มีขั้วบวกขั้วลบเนาะ สีตัวเขียวๆนี่เนาะ จักชื่อมันจั่งใดก็บ่รู้กัน จอดเขาลงเลยเนาะ แต่บ่าวก็ไล่มาเบิดเนาะบ่าวก็เบิ่นกี้หมดเนาะ มันหลาวมันหยังบ่าวก็เบิ่นกี้ใหม่หมดเนาะนี่ บ่าวก็เบิ่นกี้ใหม่หมดเพื่อบ่ให้มันอันนั้น สวิตช์นี่ก็ตายเนาะ สวิตช์ตายเจ้าของเพิ่นว่าบ่เปลี่ยนเนาะบ่เปลี่ยนเราก็บ่เปลี่ยนให้ คันบ่เปลี่ยนให้ซั้นล่ะ เพื่อความประหยัดหน่อยหนึ่งเนาะ เอาตะกั่วเรานี่เลยเนาะ ตะกั่วนี่ยวงเลยเนาะ ตะกั่วยวงเลย เอาตะกั่วยวงเลยเนาะ ยวงรัดเลย เป็นเส้นขนานยวงรัดเป็นสวิตช์เลย บ่ต้องได้เปิดปิดมีแต่ซุบไฟเอาเลย บ่าวก็สิมาเทสเบิ่งเนาะ สังเกตเบิ่งไฟตัวนี้เนาะ ตัวนี้ก็ระมัดระวังเนาะ อ่าระมัดระวังแหน่หน่อยหนึ่งเนาะ เบิ่งไฟตัวนี้เนาะ มันสิหุ่งบ่ ตัวนี้ก็ระมัดระวังเนาะระมัดระวังตัวนี้เนาะ ตัวนี้วิธีเอาออกก็จับใส่กับกาวเนาะมีเหล็กกาวมันอยู่จอนี่เนาะ เอาสไปสอดแล้วก็ใส่ด้ามมัดใส่ด้ามตัววิทก็แย่เขามันแตกแตบอันหนึ่งก่อนเนาะจะเอาออกกับฉันมัน จะสอดมือเฮา ตื่นย้อนแต่ว่า เอาบ่าวก็สิมาซุบเบิ่งเนาะมาลองเบิ่ง ไฟขาวเนาะ แต่บ่าวบ่ทันบีบให้มันสแตนบายเนาะสิลองบีบเบิ่งปุ่มท่านี้เนาะ ปุ่ม โอเคเนาะไฟตกแล้วเนาะ ก็แสดงว่าเข้าเนาะ โอเคเนาะ คันบ่แน่ใจเราก็ เอามิเตอร์มาวัดเบิ่งเนาะ ตั้งที่สองร้อยยี่สิบเนาะ เราจะมาวัดเบิ่งตัวจุดนี้เนาะ จุดตัวเรา ตรวจบางอย่างนี่เนาะ หลังจากไฟเข้าบ่าวสิมาวัดเบิ่งจุดนี้เนาะ ว่ามันจะมีไฟมาบ่ เบิ่งก่อนเด้อ จับบ่าวแทบบ่ถูกอีก มันจะมีไฟมาอยู่บ่ หรือว่ามันบ่มา อ่ามีไฟมาเนาะ ตกอยู่ประมาณร้อยหนึ่งร้อยปลายหนึ่งเนาะ อ่ามาเนาะ แสดงว่าโอเคเนาะ เดี๋ยวมันประกอบเบิ่งใส่หน่วยเนาะ ว่ามันสิจั่งใดเนาะ แสดงว่าโอเคแล้วเนาะ จะมันอยากย้อนเนาะ มันเหลื่อมหลายเนาะ อ่าส่วนหลายก็เป็นคือตัวนั้นว่าแหละมันลาวมันกลัวเนาะ ก็โอเคเนาะขอจบคลิปเพียงเท่านี้เด้อฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามแหน่เนาะ ขอขอบใจ